เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของตัว Safety Index Future หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยปรับตัวร่วงลงมากว่า 60 จุด โดยเป็นการไหลลงต่อจากการที่ Safety เนี่ยปิด ปรับตัวลงไปประมาณ 51.54 จุด แล้วก็ ตัว S50M13 เนี่ยก็ยังปรับตัวร่วงลงไปอีกกว่า 10 จุด ทำให้ในส่วนของ Basis เนี่ยกลับมาปิดลบกว่า 10.23 จุด ก็มองว่าลงมาแถวระดับประมาณเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันเนี่ย จริงๆมองอาจจะมีโอกาสดีดกลับได้บ้างระหว่างวัน แต่ด้วย บรรยากาศการลงทุนที่ยังคงเป็น ลบต่อเนื่องหลังจากที่ในส่วนของ BOJ เนี่ยมีการคงนโยบายทางการเงินไว้อย่างเดิม แล้วก็ยังไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติม ก็ดูจะสร้างความผิดหวังให้กับ ตลาดค่อนข้างมาก แล้วก็มีแรงเทขายออกมา ในตลาดหุ้นเอเชียเมื่อวานนี้ โดยเฉพาะในกลุ่มทิปก็คือไทยก็เป็น ประเทศหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม แล้วก็เห็นดัชนีเนี่ยปรับตัวร่วงลงมา ค่อนข้างแรง ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าวันนี้แนวโน้มก็ยังน่าจะอิงในทางอ่อนตัวได้ต่อ แม้ว่าอาจจะมีจังหวะ rebound ได้ระหว่างวัน แต่ว่าถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 950 จุดได้เนี่ย ทิศทางโอกาสค่อนข้างมากที่จะลงไปที่ระดับ 940 จุด แล้วก็ low ที่ทำไว้ในช่วงเดือนมกราแถวๆ 933 จุด ก็คงยังต้องติดตามในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติต่อเนื่องที่มีออกมาในส่วนของตลาดหุ้นเมื่อวานขายออกมาประมาณ 5,400 กว่าล้านบาท แล้วก็ยังกลับมาขายใน Safety Index Future ประมาณ 410 สัญญา แม้ว่าในส่วนของแรงซื้อของ Trigger Fund อาจจะมีเข้ามา ช่วย เป็นแรงหนุนได้บ้างบางส่วน แต่ก็ยังมองว่าน้ำหนักยังให้ทางอ่อนตัวลงต่อ จึงแนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเน้นเป็นการ Trading Short ตัว S50M13 โดยป้องกันความเสี่ยง ถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นไปในระดับ 963 จุดอีกครั้งให้ปิดสถานะตัดขาดทุน ส่วน Gold Future เนี่ยมองแนวโน้ม ประเด็นเรื่องของ BOJ เนี่ยก็ทำให้กลับมากังวลกันมากขึ้นในเรื่องของธนาคารกลางต่างๆ อาจจะกลับมาคุมเข้มในส่วนของนโยบายทางการเงิน แต่ factor ที่ยังรอดูกันอยู่ก็คือในส่วนของการประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้า ว่าจะส่งสัญญาณในเรื่องของการชะลอมาตรการ QE ลงไปหรือเปล่า อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าในส่วนของ กองทุน ETF ขนาดใหญ่อย่าง SPDR Gold Trust แม้ว่าจะชะลอการขาย ทองคำออกมา แต่ว่า ในส่วนการ สถานะการถือครองปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปี แนะนำในส่วนของตัว Gold Future GFM 13 มองว่าถ้ามีจังหวะดีดตัวขึ้น เนื่องจากว่าค่าเงินบาทเนี่ยเข้ามาช่วยหนุนหลังจาก ทะลุระดับ 31 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐขึ้นมา ก็มองว่าถ้ายังไม่ผ่านระดับ 20,370 บาท ยังให้ถือสถานะเดิมที่ short เอาไว้ต่อไปได้ แล้วก็จังหวะ ที่ดีดตัวแต่ไม่ผ่านบริเวณดังกล่าวเนี่ยสถานะใหม่ก็สามารถเข้าไปเปิด short ได้ แล้วก็รอทำกำไรเมื่อปรับตัวลดลงมาแถว 21,170 บาทครั้ง ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้ม น่าจะค่อนข้างทรงตัวแม้ว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยจะ ร่วงลงมาต่ำกว่าระดับ 103 เหรียญต่อบาร์เรล หลังจากที่ OPEC มีการปรับลดตัวเลขอุปสงค์น้ำมัน ลงในรายงานประจำเดือนครั้งนี้ โดยในส่วนของอุปสงค์พลังงานโลกปี 2013 เนี่ยได้ถูกปรับลดมา ที่ระดับ 89.65 ล้านบาร์เรลต่อวัน ลดลงจากประมาณการครั้งก่อน นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ OPEC เองก็มีการรายงานในเรื่องของตัวเลข การปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันขึ้นไปที่ระดับประมาณ 30.57 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนพฤษภาคม ก็มองเป็นปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงกดดันในช่วงสั้นๆ แม้ว่า คงยังต้องตามดูในส่วนของทิศทางนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางต่างๆ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขในภาคอุตสาหกรรม จากฝั่งยูโรโซน มองในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยอาจจะชะลอการปรับตัวลงต่อแถวระดับ 102-105 เหรียญต่อบาร์เรล ขณะที่ BRM 13 เอง เนื่องจากว่าได้ค่าเงินบาทที่ช่วยประคองการอ่อนตัวในวันนี้ จึงแนะนำว่าถ้ายังไม่หลุดระดับ 3,150 บาท ให้ถือสถานะลอง BRN 13 ต่อไปได้ แล้วก็เป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถานะลองใหม่ โดยมองแนวต้านที่ระดับ 3,230 บาท ส่วน USD Future เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะแกว่งตัวขึ้นต่อตามทิศทางของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง ทะลุ 31 บาทขึ้นมา โดยยังเห็นแรงขายออกมาต่อเนื่องในส่วนของ ตลาดหุ้น แล้วก็ในส่วนของตลาดตราสารหนี้แม้ว่า เมื่อวานเนี่ยตัวเลขจะลดลงโดยยอดขายสุทธิในตลาดตราสารหนี้ประมาณ 500 ล้านบาท ขณะที่ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยทรงตัวต่ำสุดในรอบ 4 เดือน แต่ก็ยังมองว่าการอ่อนค่าลงต่อเนี่ยอาจจะยังค่อนข้างจำกัดเนื่องจากยังรอดูในส่วนของผลการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้า แนะนำสถานะ ใหม่ แนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรลอง USDM 13 ได้ โดยมองว่ามีโอกาสจะไปทดสอบระดับ 31.30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ 30.96 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ